มาบอกดวงชาววันจันทร์ค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณใน ห้า วันนี้ พยากรณ์ดวงชะตา แบบภาพรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ชาววันจันทร์คุณได้ไพ่ Tower สัญลักษณ์หน้าไพ่บอก คุณจะตัดสินใจ อะไรบางอย่างจากจิตใต้สำนึกของคุณ ทิ้งสิ่งเก่าๆเดิมๆ แล้วก็เริ่มสิ่งใหม่ ที่ดีกว่าเดิมที่คุณทิ้งนะคะ ด้านสุขภาพอาจจะมีการ เสริมความงามผ่าตัดหรือว่า ทำศัลยกรรม เพื่อให้สวยให้หล่อขึ้นนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ดีกว่าเดิม ออกจากจุดเดิมๆ สิ่งที่ต้องระวังในวันนี้ของชาววันจันทร์ จะเป็นอารมณ์โกรธนะคะ ขอให้มีสติ ถ้ารู้สึกว่าโกรธให้ ให้ออกจากตรงนั้น พาตัวเองออกจากตรงนั้น ถ้า พาตัวเองออกมาไม่ได้ก็ให้ หยุดอารมณ์ให้เป็นปกติ ให้มีสติ แค่วันนี้วันเดียวนะคะ การขับรถก็ให้ระมัดระวัง ไม่ประมาท ให้มีสติเช็ครถ มองซ้ายขวาอย่าใจร้อน อย่าใจลอย ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวัง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่สองไม้เท้า การงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ บริษัทต่างชาติจะเป็นไปได้ด้วยดี คุณจะมีคู่หุ้นส่วนที่ปรึกษางาน ที่ช่วยเหลือคุณได้อย่างดีมากๆค่ะ เรียกว่าวันนี้ชาววันจันทร์ คุณมีความสำเร็จเรื่องการงานนะคะ คุณมีไอเดียแปลกใหม่ มีสิ่งที่ส่งเสริม การงานของคุณ แล้วก็มีคนช่วยเหลือคุณ มีคู่หูที่ดีนะคะ มีหุ้นส่วนที่ดี มีที่ปรึกษาที่ดีด้วยค่ะ ย ยี่สิบสาม พฤศจิกายน คุณได้ไพ่ห้าถ้วย วันนี้ชาววันจันทร์จะนึกถึงอดีตที่ผ่านมาแล้ว จะเป็นเรื่องราวที่คุณเศร้าใจ เสียใจ ผิดหวัง อกหัก เกี่ยวกับความรัก หรือสิ่งที่คุณต้องการ แล้วไม่ได้ สิ่งที่คุณมุ่งหมายไว้ ยัง ยังได้ไม่เต็มที่ หรือว่าผิดหวัง อดีตน่ะ เคยอยากได้ งานแล้วก็ผิดหวัง เคยอยาก คือมีหลายอย่าง นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ที่คุณเคยผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การใช้ชีวิต สุขภาพ หรือว่าเรื่องความรัก วันนี้คุณเก็บเอามาทบทวน ใครที่ได้ สัญลักษณ์ไพ่ใบนี้ แม่หมอมักจะบอกว่า อดีตเป็นบทเรียนที่ดีเสมอสำหรับเรา ให้ขอบคุณ อดีตที่ผ่านมา เขาเป็นครูที่ดีมากๆ โดยเฉพาะเรื่องความผิดพลาด ความ เสียใจ ความ ล้มเหลวต่างๆ นับว่าเป็นครู ให้นึกว่าเป็นครูของเรา เราจะได้ไม่ทำเหมือนที่ผ่านมา แล้วอนาคตก็ไม่ต้องมา เสียใจ วันนี้ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ อยู่กับปัจจุบัน มีอดีตเป็นครู เท่านี้เองค่ะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ชาววันจันทร์ได้ไพ่หกถ้วยค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในโหมดของอดีตค่ะ <laughs> นึกถึงตัวเองในวัยเด็ก นึกถึงความทรงจำที่มีความสุข มีความอบอุ่น ความรักจากครอบครัวเพื่อนพ้องพี่น้อง ที่ในวัยเยาว์หรือโรงเรียน อนุบาลบ้านเกิด เรานึกถึงสิ่งเหล่านั้นนะคะ เราหวนคิดถึงด้วยความรัก ความประทับใจค่ะ วันนี้ชาววันจันทร์ คุณอาจจะอยู่ในที่แห่งใดแห่งหนึ่ง แล้วก็คิดถึงบ้าน คิดถึงคนที่คุณรักอย่างนี้นะคะ ด้านความรัก คนโสดจะได้พบรักต่างวัย ส่วนคนมีคู่ครองเรือน อาจจะคุยกันถึงเรื่องราวในอดีตค่ะ วันนี้ เรื่องที่คุณประทับใจแลกเปลี่ยนกัน แต่ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ เป็นความทรงจำดีๆในอดีต ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ชาววันจันทร์ได้ไพ่อัศวินถ้วย ความสุขค่ะ ความสมหวัง สิ่งที่คุณต้องการวันนี้ ได้มาก ได้ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณคาดคิดนะคะ เพราะคุณได้มาถึงระดับอัศวิน อยากได้อะไรคุณก็ได้ ได้ในสิ่งที่เลอค่า มีคุณค่า มีราคา อาจจะอยู่ในช่วงวัยทำงาน หรือว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะซื้อสิ่งของที่ตัวเองต้องการได้แบบสบาย <laughs> ไม่ต้องคิดมากแล้ว อย่างนี้นะคะ เป็นวันแห่งความสุขสมหวังของคุณ พลังงานโดยรวมแม่หมอนำมาบอก เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจในการใช้ชีวิตของทุกคนในทุกวันนะคะ ไพ่ยิปซีการทำนายแล้วก็หมอดู เสมือนแสงสว่างบอกทางเท่านั้น การตัดสินใจทำอะไร เป็นของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้แม่หมอนะคะ ทั้งกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชมมา ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ